จากแต่ราชวังใหญ่ มาจะเรียกลำทองช่องข้าไตไปปีไป ติดตามพระมารดา ลำทอง ก็ตามน้องก็สู่ช่องใหม่ ป่าไก่ป่าต้นมาก่อนนะ มีเจอชวนพระแม่จ้อยจริยาจะก็ตั้งเจ้ากว่าไว้กับข้าไทย พระนางเจ้าจ้อยจริยาต้องว่าแม่มันเกลิมควันนั้นแน่ เสน่ห์ เลี้ยวดูหน้ามองดูหลังมันยังแต่แนวป่า จากเมืองมาไม่รู้เห็นว่าเป็นอะไร
นางไม่ต้องตกใจหรอก พระนางอย่าตกใจ
มาแววเสียงอยากมันจำตับอยู่กลางกลาง ทำไมนางไวยองแจนจะสงสัย เดี๋ยวมารามาปรากฏกายใกล้ทางไว้ ว่าอย่าตกใจไปเลยสร้อยจริยา
นางอย่าตกใจ
ท่านเป็นใครอะ
ข้าพเจ้าเป็นยักษ์
เรารู้แล้วว่าเจ้าเป็นยักษ์ และจะมาจากไหน
พระนางเจ้าสร้อย จริยาที่เคารพยิ่ง ข้าพเจ้า จะเล่าเหตุการณ์ทั้งหลายแหล่พระนางฟังนางไม่ต้องตกใจหรอกนะ ถึงแม้ว่าข้าจะเป็นยักษ์เป็นมาร แต่จิตใจของข้าพเจ้าไม่ได้กลักขระต่ำช้า ข้าพเจ้ามีศีลข้าพเจ้ามีสัตย์ ข้าพเจ้า มีคุณธรรมมีศีลธรรมมีจริยธรรมมีทุกอย่าง
ท่านชื่ออะไรอะ
ข้าพเจ้าในชื่อว่าเขโล
ท่านเขโล ท่านจะไม่เป็นคนนำฉันมาที่นี่
ถูกต้องแล้วพะยะค่ะ ข้าพเจ้ายอมรับว่าข้าพเจ้าผิดศีลง่าไปแล้ว
ข้อไหน
ข้ออทินนาพะยะค่ะ
อทินนา
ยังไม่ได้ผิดข้อกาเบพระนางไม่ต้องกังวลหรอก
เรียกว่าดิฉันมาทำไมที่นี่
เพราะข้าพเจ้ากำลังจะเล่าให้พระนางฟัง ข้าพเจ้าชื่อเกโลเมียของข้าพเจ้าชื่อโดชา เราสองคนผัวเมียน่ะรักกันมาก เมื่อ22 ปีที่แล้วเนี่ยนะ หลังจากที่เราแต่งงานกันแล้ว โดชาเมียรักของข้าพเจ้าก็เริ่มมีท้อง
เมื่อ22 ปีที่ผ่านมาแล้ว
นางมีท้องในระยะ4 เดือนแรกเนี่ย นางบอกกับข้าพเจ้าว่า นางอยากดื่มโลหิตของพระนางเจ้าสร้อยจริยา
อยากดื่มโลหิตของฉัน
ถูกต้อง ข้าพเจ้าถามว่าจริยาไหนนะที่เธออยากดื่มเลือด เมียของข้าพเจ้าก็บอกว่าสร้อยจริยาราชินีของกษัตริย์เทพฤทธิ์ แห่งเทวสวรรค์นคร ข้าพเจ้าเลยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ พระนางเจ้าสร้อยจริยาเป็นผู้หญิงที่สูงศักดิ์ ยากที่จะไปขอพระโลหิตมาได้แต่เมียของข้าพเจ้าร้องไห้ บอกว่าเธอตายจะดีกว่าถ้าเธอไม่ได้ดื่มเลือดของพระนางสร้อยจริยา ร้องไห้โอดครวญอยู่ทุกวัน ข้าพเจ้าเกิดความสงสาร ก็เลยบอกกับเมียของข้าพเจ้าว่าเธอพักอยู่ที่นี่เถอะโดชา ฉันจะไปหาเอาโลหิตของพระนางสร้อยจริยามาให้ วันนั้นข้าพเจ้าเดินทางจากแต่ราชวจากที่พักของข้าพเจ้าเข้าไปในป่า ข้าพเจ้าไปจับกระต่ายมาตัวหนึ่ง หลังจากที่จับกระต่ายได้แล้วข้าพเจ้าเชือดเอาโลหิตของกระต่ายเลือดของกระต่ายเนี่ย ใส่ภาชนะไปให้กับเมียของข้าพเจ้า และบอกกับนางว่านี่คือโลหิตของพระนางสร้อยจริยา แทนที่เมียของข้าพเจ้าจะดื่มเมียของข้าพเจ้ากลับสาดหน้าข้าพเจ้า และบอกข้าพเจ้าว่าโกหก เลือดนี้มันเป็นเลือดสัตว์ไม่ใช่เลือดมนุษย์ มันบอกว่ามันรู้ ข้าพเจ้าก็จนปัญญา ข้าพเจ้าบอกว่าไม่รู้ทำไง ข้าพเจ้าคงไม่มีความสามารถเอาโลหิตของนางสร้อยจริยาให้มันกินก็ไปได้หรอก ในที่สุดจนมันมีท้อง10 เดือนจวนจะคลอดอยู่แล้ว มันบอกว่าถ้ามันไม่ได้ดื่มเลือดสร้อยจริยานะมันตายแน่ ข้าพเจ้าเลยลามันจากแต่ที่พัก ก็ไปเจอมนุษย์คนหนึ่งในป่า ข้าพเจ้าไปกราบไหว้วิงวอนขอเลือดเขา เมื่อได้เลือดของชาวมนุษย์คนนั้นแล้วข้าพเจ้าก็รีบกลับไปยังที่พักใส่ภาชนะเอาโลหิตไปให้เมียของข้าพเจ้า แต่นี่นางจะดื่มมันก็กลับเททิ้งซะ มันไม่ยอมดื่ม ข้าพเจ้าบอกว่าข้าพเจ้าหมดปัญญาสุดวิสัยจริงๆ ข้าพเจ้าไม่สามารถจะเอาเลือดของนางสร้อยจริยาให้มันดื่มได้ พระนางสร้อยจริยาครับ พระนางรู้ไหมว่าเมียของข้าพเจ้าเป็นยังไง เธอมีท้องถึง19 ปีแล้ว เธอไม่ยอมคลอด เธอบอกข้าพเจ้าว่าตราบใดที่เธอไม่ได้ดื่มเลือดสร้อยจริยาแล้วเธอจะไม่คลอดอย่างเด็ดขาด เมื่อเธอมีท้องได้19 ปีพระนางเป็นผู้หญิงอะนะ พระนางลองคิดสิว่าผู้หญิงมีท้อง19 ปี20 ปี22 ปีก็ปีนี้แล้วนี่มันทรมานสักแค่ไหน ผู้หญิงมีท้องแค่10 เดือนก็ทรมานมากมายอยู่แล้ว เมื่อนางมีท้อง19 ปีข้าพเจ้าเลยตัดสินใจว่าเป็นตายได้ดียังไง ข้าพเจ้าจะไปเอาเลือดของสร้อยจริยามาเมียข้าพเจ้าไว้ได้ไม่งั้นเธอต้องทรมานไม่รู้สักกี่ร้อยกันพันชาติ เธออาจจะตายทั้งท้องก็ได้3 ปีที่ข้าพเจ้าไปวนเวียนอยู่ใกล้ๆกับพระนครเทวสวรรค์ กว่าจะเข้าถึงตำหนักพระนางเป็นเวลา3 ปีเต็มๆ เมื่อคืนนี้ ข้าพเจ้าได้มีโอกาสเข้าไปลอบลักพระนางถึงในแท่นตำหนักของพระนาง3 ปีนะข้าพเจ้าวนเวียนอยู่อะ ทีนี้การลอบลักพระนางมาในคราวนี้ ข้าพเจ้ายืนยันได้เลยว่าข้าพเจ้าไม่ได้แตะต้องเนื้อตัวของพระนางเนื้อตัวที่แสนจะมีบนทินของข้าพเจ้า ไม่ได้แตะตัวเนื้อตัวของพระนางแม้แต่น้อย ข้าพเจ้าใช้ผ้าอย่างดี คลุมร่างพระนางเรียบร้อยแล้วก็หอบหิ้วพระนางมาที่นี่แหละ พระนางสร้อยจริยาผู้สูงศักดิ์ พระนางคิดว่าสละโลหิตให้กับเมียของข้าพเจ้าสัก3 หยดก็ยังดีนะพะยะค่ะ คิดว่าเมตตากษัตริย์ผู้ลำบากเถอะ เมียข้าพเจ้ามีท้องตั้ง22 ปีกว่าแล้วนะ เธอไม่ยอมคลอดนี่ข้าพเจ้าจากเธอมา3 ปีแล้ว เธอจะมีชีวิตอยู่หรือเธอจะตายไปแล้วข้าพเจ้าก็ไม่รู้ แต่พระนางควรจะไปสละโลหิตให้กับเมียของข้าพเจ้าไม่มาก สักนิดก็ยังดี ขอให้พระนางคิดว่าการสละโลหิตให้กับเมียของข้าพเจ้าในคราวนี้พระนางจะได้บุญกุศลอย่างใหญ่หลวง ข้าพเจ้ายืนยันว่าได้บุญมากกว่าที่พระนางจะสละโลหิตให้กับกาชาดซะด้วยซ้ำ หลายคนที่ไปสละโลหิตให้กับกาชาดเพราะถือว่าจะได้บุญได้กุศลแต่ว่าอย่าลืมนะพระนาง ว่ากาชาดเดียวโลหิตของคนทุกๆออกจากเรือนร่างของเราซึ่ง กว่าจะเป็นเลือดมาสักหยดหนึ่งนะมันตั้งหลายวันหลายเดือนกินอาหารไปไม่รู้กี่อย่าง กว่าจะมีเลือดมาสักหยด เมื่อเรามีเลือดเราเอาไปสละให้กับกาชาด แต่กาชาดแทนที่จะนำไปสละบริจาคโลหิตเหล่านี้ให้กับคนจนๆกลับไปขายซะ คนจนเจ็บไข้ได้ป่วยอยากจะให้เลือดนี่ กาชาดให้ฟรีเมื่อไหร่อ่ะ ไม่ขายก็ไม่ได้ คนจนไม่มีเงินซื้อเลือดก็ตายกันมาเยอะแล้ว การได้เลือดแต่ละหยดของโรงพยาบาลของกาชาดต้องให้เงินเขาก่อนนะไม่งั้นไม่ได้ ลองคิดสิ แล้วทีนี้เลือดที่เราไปสละให้กับกาชาดและกาชาดเอาไปใส่ให้กับคนดีหรือคนชั่วล่ะ ฮะ เต้าเลือดก็เราไปใส่ให้คนดีที่เป็นผลประโยชน์กับชาติบ้านเมืองก็พอจะทำเนา แต่ถ้าสมมติเราโลหิตของเราไปใส่กับไอ้คนเลวที่มันโกงชาติโกงบ้านโกงเมืองเราก็เป็นบาปไปอีกทอดหนึ่ง แต่ว่าการที่พระนางไปสละโลหิตกับเมียของข้าพเจ้าข้าพเจ้ายืนยันได้เลยว่าจะได้บุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยเจ้านะพระนาง พระนางไปเมตตากษัตริย์ผู้ลำบาก เมียข้าพเจ้ามีท้อง22 ปีกว่าแล้วกรุณาเถอะ ช่วยไปสละโลหิตให้กับเมียข้าพเจ้าหน่อยเถอะนะพระนาง
ถ้าสมมติว่าฉันไม่ยอม
ถ้าสมมติว่าพระนางไม่ยอมข้าพเจ้าก็ไม่ยอมเหมือนกัน แต่ถ้าพระนางยอมไปสละโลหิตกับเมียของข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้ายืนยันว่าข้าพเจ้าจะพาพระนางกลับไปส่งยังราชวังเทวสวรรค์โดยปลอดภัยที่สุด
ก็ฉันไม่มีทางเลี่ยง
ถูกต้อง
ถ้างั้นท่านรีบนำฉันไปยังที่พักเมียของท่านเถอะ ฉันยินดีและสละโลหิตให้กับเมียของท่าน และท่านได้รีบพาฉันไปส่งที่ราชวังเทวสวรรค์ ท่านอย่าลืมนะว่าเดี๋ยวนี้ที่ราชวังจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ผัวของฉันจะเป็นทุกข์ ลูกของฉันจะร้องไห้ ประชาชนของฉันก็จะชวนกันเศร้าโศกเสียใจ ฉันคิดว่าเดี๋ยวนี้ที่พระนครเทวสวรรค์ก็จะเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นแล้วอย่างแน่นอน รีบพาฉันไปเถอะ ฉันพร้อมแล้วที่สละโลหิตให้กับเมียของท่าน
ขอชาติบ้านเมืองก็พอจะทำเนา แต่ถ้าสมมติเราโลหิตของเราไปใส่กับไอ้คนเลวที่มันโกงชาติโกงบ้านโกงเมืองเราก็เป็นบาปไปอีกทอดหนึ่ง แต่ว่าการที่พระนางไปสละโลหิตกับเมียของข้าพเจ้าข้าพเจ้ายืนยันได้เลยว่าจะได้บุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยเจ้านะพระนาง พระนางไปเมตตากษัตริย์ผู้ลำบาก เมียข้าพเจ้ามีท้อง22 ปีกว่าแล้วกรุณาเถอะ ช่วยไปสละโลหิตให้กับเมียข้าพเจ้าหน่อยเถอะนะพระนาง
ถ้าสมมติว่าฉันไม่ยอม
ถ้าสมมติว่าพระนางไม่ยอมข้าพเจ้าก็ไม่ยอมเหมือนกัน แต่ถ้าพระนางยอมไปสละโลหิตกับเมียของข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้ายืนยันว่าข้าพเจ้าจะพาพระนางกลับไปส่งยังราชวังเทวสวรรค์โดยปลอดภัยที่สุด
ก็ฉันไม่มีทางเลี่ยง
ถูกต้อง
ถ้างั้นท่านรีบนำฉันไปยังที่พักเมียของท่านเถอะ ฉันยินดีและสละโลหิตให้กับเมียของท่าน และท่านได้รีบพาฉันไปส่งที่ราชวังเทวสวรรค์ ท่านอย่าลืมนะว่าเดี๋ยวนี้ที่ราชวังจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ผัวของฉันจะเป็นทุกข์ ลูกของฉันจะร้องไห้ ประชาชนของฉันก็จะชวนกันเศร้าโศกเสียใจ ฉันคิดว่าเดี๋ยวนี้ที่พระนครเทวสวรรค์ก็จะเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นแล้วอย่างแน่นอน
รีบพาฉันไปเถอะ ฉันพร้อมแล้วที่สละโลหิตให้กับเมียของท่าน ขอบใจมากพระนาง และพระนางจะได้บุญอย่างใหญ่หลวงจ้ะ นาตาจากนันกลาจะพาจริยาไป ยังขัวในที่ปักปำนักกาย แล้วนำใจจริยาบุกป่ากวาง อนงนางจะบุกไปด้วยน้ำใจปองไม้ รีบนำใจจริยาบุกป่าไม้ ป่ากายมาตีปัก พำนักมานแจกแล้วก็โดดยาที่คอยตาปัว แจกแล้วก็โดดจากคอยตาปัวนั่งปักตัวอยู่ที่ป่าหน้าสงสาร ได้3 ปีกว่าที่ปัวจากป่าดาน บอกว่าจะไปนำสักรานจอมสีจริยา ไอ้ตัดหัวจากหัวพวกอุบาท มึงเริ่มนิราชกูไปเจ็บใจนักหนา ไอ้ตัดหัวจากหัวที่ชั่วจ้า เมียมีตองนี่นะ ไปไล่วัน ไอ้ใจชั่วพวกปรีนี่เมียได้ เมียของตายจะที่ไหน แนวไพรสัน ไอ้ตัดหัวพวกระยำกูจะจำไว้เป็นวัน เมียมีกันเลี้ยงอีก เลี้ยงลีกไป ลูกต้องแล้วมันนั่งร้องร้องไห้
คราวครอแรอยู่ที่ทางกลางดงใหญ่20 กว่าปีมีทองเมาไต อยู่ป่าไพรซอกแล้ว กว้าวแต่ซอกกี มายามสนุกมันรวมสนุกไอ้เปรตอยู่สนิท เมื่อเมียมีทองแล้วมันกิดแน่งในนี้ ก่อนมีทองนอนกอดปลอดรักกันดี พอทองใหญ่เต็มที่ไอ้ตัดหัวนี่ไป
ไอ้ระยำ ไอ้ผัวเปรต ไอ้ผัวระยำไอ้ตายโหง ไอ้ตัดหัวพ่อมัน สมัยที่หนุ่มๆสาวๆสมัยที่กูยังไม่มีท้องมึงกอดจูบลูบหลังลูบหน้า มึงบอกว่ามึงรักกูคนเดียว แต่เมื่อกูมีท้องกูแสนจะทุกข์ทรมาน หนีกูไปซะ ไอ้ผัวระยำ ผัวอัปรี ไอ้ผัวกูตัดหัวพ่อตายายมึง ไอ้เปรตไอ้ลูกสัตว์ไอ้ลูกหมา ไอ้เลว ไอ้ผัวกูตัดหัวพ่อมึง ไอ้ผัวระยำไอ้ผัวอัปรี ตัดหัวตายายมึงไอ้ชาติสัตว์ไอ้ชาติหมา มึงหนีกูไป กูกลับมาแล้วอีเย็ดแม่ มึงมาแล้วเลยตัดหัว มาแล้วอีเย็ดแม่ มึงยังเป็นห่วงเมียมึงอยู่นะไอ้ลูกสัตว์ไอ้ลูกหมา ลูกอีแม่ชั่ว กูเป็นห่วงมึงเหลือเกินอีเย็ดแม่เอ้ย อีเปรตอีระยำ
นี่ท่านแสดงความรักกัน
ใช่ ชาวยักษ์ก็รักกันแบบนี้พระนาง รักกันต้องด่ากันต้องทะเลาะกัน พระนางเข้าใจไหม ผัวเมียก่อนนอนเนี่ยตีกันสักพักแล้วขึ้นนอนบนเตียงนะมันมีรสชาติ
ท่านแสดงความรักกัน
เป็นไงอะไอ้ตัดหัว มึงได้โลหิตสร้อยจริยาไหมกูหรือเปล่าล่ะไอ้ลูกหมาได้มาแล้วเย็ดแม่เอ้ย ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เนี่ยพระนางสร้อยจริยาอยู่ข้างหลังกูเนี่ยโอ้โหจริงๆด้วย <coughs> นี่แหละคือสร้อยจริยากลิ่นหอมก็โลหิตหอมมาแล้วก็จะเดินมาเฮ้ยเดี๋ยวมึงอดแดกนะกูจะบอกให้ มึงเฉยๆอ่ะ มึงได้แดกวันยังค่ำกูไปพยายามตั้ง3 ปีกว่าแล้วนะ แล้วเดี๋ยวมึงอดแดกกูจะบอกให้ เร็วๆหน่อยไอ้เปรตกูหิวทันทีแล้ว ก็ได้ มึงอดใจอ่ะนะพระนาง พระนางตัดสินใจว่าสละโลหิตให้กับกาชาดซะนะ พระนาง ไม่ต้องมากหรอกนะ นี่มีด แล้วก็นี้ผ่าน เชือดนิดเดียวพระนางเอาแค่50 ซีซีก็พอนะ ได้ค่ะ รีบๆหน่อยพระนางก็หิวเต็มที่เดี๋ยวก่อนอีเปรตเดี๋ยวกูไม่ให้แดกแล้วอีเย็ดแม่
น่าตัดสินจิตคิดว่าปลาปน ตัดสินจิตคิดว่างากุศล จะได้พ้นอนิสงส์ของสมัย ตัดสินจิตน้องคิดว่ามิตายจะมีได้แล้วก็เชือด เลือดให้มันโอ้ย
พอพระนางพอแล้วพอแล้วพอแล้วพระนางเอามือกดปากแผลไว้นะ แค่นี้พอแล้ว
ค่ะ
พอแล้วนะแค่นี้นะ นิดหน่อยก็ได้ไอ้เปรต กูอยากดื่มเต็มทีดื่มก็ไปสิ โถ่เอ้ยโลหิตก็พระนางสร้อยจริยาอะไรที่มันหอมหวานชวนกินอย่างนี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยทำไมปวดท้องปวดท้อง มารยามากนะอีเย็ดแม่ ที่ไม่ให้แดกมันก็เป็นไปเรื่องหนึ่งพอได้แดกก็ไปแล้วมารยาไปอีกเรื่องหนึ่งนะอีเปรตนะโอ้ยกูปวดท้องไอ้ตัดหัวกูปวดท้อง
พอโลหิตตกตองตึงตองยัก กระตุกหักเด็กมันดินแต่จะสิ้นความหวัง โดยอำนาจตุรกีเด็กมันมีกำลังมันผ้าพังทลายทองลองประไพ
โอ้ย
กูเจ็บ เจ็บเหลือเกินโอ้ยโอ้ย
ดูมารยามัน
ทำไมเจ็บอย่างนี้ ทำไมเจ็บอย่างนี้ โอ้ย โอ้ย
โดชา โดชาเจ้าจากพี่ไปโดยไม่มีวันกลับมาแล้วโอ้ยโดชา